สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆครับนะครับวันนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้นธนาสิรินะครับ ธนาสิริหรือธนาสิรินะครับเราจะได้มาดูกันนะครับว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับเขาทำอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ในส่วนของ งบการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของธนาสิริกรุ๊ปนะครับ ซึ่งเรา จะพิจารณาในส่วนของ ปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักนะครับว่าพื้นฐานเขาแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับแล้วเราถึงจะ พิจารณาจัดลงในสามพอร์ตสามโมเดลนะครับว่ามันควรจะอยู่ใน ลักษณะของพอร์ตไหนนะครับ เขานะครับทำอะไรเราดูเนี่ยครับลักษณะธุรกิจก็พัฒนา อสังหาริมทรัพย์นะครับประเภทบ้านจัดสรรนะครับพร้อมที่ดินเพื่อขายอย่างนี้นะครับ ในเขตเน้นการพัฒนาโครงการในเขตปริมณฑลนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะธุรกิจนะครับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เขาเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับอืมพอสมควรเลยก็จะ พูดง่ายๆคือจะครบสิบหกปีปีปีนี้นะครับช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับสิบห้าธันวาเนี่ยครบครบสิบหกขวบครบสิบหกปีนะครับ ซึ่งราคา ไอ พี โอ ราคาพาเนี่ยถือว่าถูกนะครับถือว่าถือว่าอ่าไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับเพราะว่า มันเข้ามาในช่วงท้ายๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นหุ้นแบบตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กมากนะครับอืม คราวนี้ก็เราก็จะดูในส่วนของ นะครับ ผู้ถือหุ้นมีใครบ้างนะครับลำดับที่หนึ่งก็จะเป็นคุณ เกษรานะครับจิระชัยสิงห์นะครับอันนี้ก็ ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีตระกูลเสถียรภาพนะครับอายุธเนี่ยก็ จะพอสมควรเลยนะครับดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วก็ มีนะครับ ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบ นะครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ลงกว่าตรงนี้อีกตีว่ายี่สิบห้านะครับอ่ายี่สิบห้าเนี้ยนะครับอันนี้ก็สรุปแล้วก็คืออันนี้ก็เป็นในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็จะมีสองนามสกุลหลักๆนะครับ แล้วคราวนี้ก็เราก็จะไปดูนะครับว่าผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยเป็นบุคคลเดียวกันไหมอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็ทำให้เราทราบนะครับว่าอ๋อนามสกุลอย่างนี้นามสกุลเสถียรภาพอายุธเห็นไหมครับ ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยแล้วก็เป็น ประธานเจ้าที่บริหารอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ อย่างเราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็จ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับ อันนี้ปีละสองครั้งสองครั้ง คราวนี้ในส่วนของ งบการเงินนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ ในส่วนของงบดุลก่อนนะครับ ว่าฐานะทางการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ ฐานะทางการเงินของบริษัทนะครับ ก็อยู่ในอัตราส่วน หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ อันนี้พอรับได้นะครับ ส่วนของหนี้สินนะครับ อันนี้หนี้สินก็เกินหนึ่งเท่านะครับ อันนี้หนี้สินเกินหนึ่งเท่า ก็หนี้สินเยอะเยอะหน่อยนะครับ ในส่วนของงบ กระแสเงินสดนะครับ เราดูจาก กิจกรรมทั้งสามกิจกรรม กิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ถ้าเป็นบวกนี่จะดีนะครับ อันนี้เราดูจาก ตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกเนี่ยนะครับ อย่างสามปีเนี่ยนะครับ เป็นบวกปีเดียวนะครับ เป็นบวกปีเดียว แล้วก็ปีหกแปดนะครับ ปีหกแปด อันนี้ คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง เป็นบวกอยู่นะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของกิจกรรมการลงทุน ถ้าเป็นบวกเนี่ยขายทรัพย์สินนะครับ ของบริษัทนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบเนี่ย ก็ลงทุนนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นบวกนี้ก็ ทยอยขายทรัพย์สินอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับ ก็ภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของ อาอาจจะได้รับถ้าเป็นบวกเนี่ยอาจจะได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทลูกด้วยอย่างนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยถ้าเป็นลบเนี่ย ก็จ่ายหนี้ใช้หนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผล แต่ถ้าเป็นบวกอย่างนี้ก่อหนี้นะครับถ้าเป็นบวกอย่างนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราดูจากจากตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังก่อหนี้ก่อหนี้สูงอยู่นะครับก่อหนี้เยอะอยู่ ก็จึงทำให้ประมาณนี้นะครับหนี้มันก็อยู่หนึ่งกว่าๆนะครับคราวนี้เราไปดูในส่วนของภาพรวมกันบ้างนะครับ ภาพรวมของธนาสิริเนี่ยนะครับ ในกรอบเวลานะครับ สี่ห้า ปีนะครับตั้งแต่ปี หกสี่ จนถึงปี หกแปด เนี่ย ในส่วนของ ในส่วนของรายได้นะครับ รายได้จะประมาณนี้นะครับ รายได้ สามร้อย กว่าล้านเป็น เจ็ดร้อย ห้าร้อยเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับ drop จากปี หกห้า อยู่นะครับ อยู่ระดับประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ ถ้าเราดูจาก คิว หนึ่ง ของปี หกแปด นะครับ ช่วงที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซบเซาเนี่ยนะครับ อย่างถ้าเราเอา เจ็ดสิบสี่ คูณเข้าไปนะครับ ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ อย่างถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับ สองปีที่ผ่านมา หกหก หกเจ็ด ห้าร้อย กว่าล้าน ปีนี้เราเอา เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยคูณสี่ มันจะได้อยู่ที่ประมาณการอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ อันนี้ก็ คิว สอง เริ่มทยอยออกแล้วนะครับ ในส่วนของงบนะครับ ไตรมาสสองนะครับ คราวนี้ก็ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของกำไรด้วยเป็นยังไงบ้างนะครับ กำไรก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับ อยู่ในช่วงขาลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คิว หนึ่ง ของปี หกแปด นี่ก็ติดลบนะครับ ติดลบ ซึ่งดูแนวโน้มจากตัวเลขตรงนี้แล้วก็คือตัวเล็กนะครับ เรื่องของเงินทุนแล้วก็มันสมองเนี่ยมันจะไปสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆคือพวกหัวกะทิอะไรต่างๆก็ส่วนมากก็จะอยู่บริษัทชั้นนำนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยเรื่องของ กำลังเงินกำลังมันสมองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องเขียมๆหน่อยนะครับน้อยที่สุดนะครับดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วก็ ผู้บริหารนะครับตกเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับ เราจะไปดูในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างก็สามปีเนี้ยนะครับ สองสาม ปีนี้ก็จ่ายปันผลไม่ขาดนะครับแต่ว่าเขาอยู่มา สิบห้าสิบหก ปีเนี่ยนะครับ สิบห้าสิบหก ปีเนี่ย เขาขาดจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดูจาก การขาดจ่ายปันผลเนี่ยไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักๆแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับ พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับคราวนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขณปัจจุบันนะครับ กำไรสุทธิที่ทำได้ณปัจจุบัน แล้วก็ถ้าเราเทียบกันสี่ปีล่าสุดเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับฉะนั้นโอกาสที่นะครับ กำไรนะครับมันเป็นตัวผลักดันให้ราคามันวิ่งขึ้นไปอยู่แล้วในเมื่อมันลดลงอย่างเงี้ยนะครับ ราคามันก็สะท้อนออกมาตรงนี้ชัดเจนเลยฉะนั้นถ้าเราฟันธงนะครับก็เหมาะสำหรับพอร์ตเก็งกำไรนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าแนะนำให้เพื่อนๆเก็งกำไรณวันนี้ปัจจุบันนี้ราคานี้อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องมีเหตุผลรองรับ ในการกะเก็งกำไรนะครับเพื่อนๆจะต้อง ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ กำหนดกลยุทธ์ให้เป็นของตนเองนะครับ อย่างถ้าอย่างผมนำเสนอไปใช่ไหมครับหลายๆตัวในสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขาย อย่าง BEC อย่างเงี้ยนะครับ BEC ผมแนะนำตั้งแต่ราคาอยู่ในช่วงบาท แปดสิบไปหาบาทเก้าสิบสามอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรจะซื้อเกินสองบาทอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มีเหตุผล ในการนำเสนอแล้วก็ทำได้หลายตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็อย่างเราดูวันเนี้ยนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับอย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับกรอบราคาอยู่ในอ่าอยู่ใน หนึ่งบาทแปดสิบ หนึ่งบาทเก้าสิบสามอย่างนี้นะครับแล้วผมแนะนำให้ซื้อต่ำกว่าสองบาทนะครับถ้าใครได้ต้นทุนที่สองบาทนะครับถ้าต้นทุนที่สองบาทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ บวก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ยี่สิบเก้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูที่ราคานะครับขึ้นไปสูงสุดเนี่ยเห็นไหมครับสองบาท สองบาทหกสิบสอง สองบาทหกสิบนี่ก็มันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอันนี้คือเพื่อนๆก็ต้องมีเหตุผลว่าเอ๊ะนะครับเราจะเก็งกำไรนะครับในหุ้นธนาสิริเนี่ยเราใช้เหตุผลอะไรนะครับอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆคนคนไหนนะครับท่านใดสนใจคอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกแบบมีเหตุผลรองรับนะครับผมมีโปรโมชั่นแถมที่ปรึกษานะครับเพราะว่าเราจะได้นำพาวิเคราะห์วิจัยหุ้นที่ซื้อขายในตลาดจริงๆเราจะได้ทยอยสั่งสมความมั่นใจผมแถมสมาชิกที่ปรึกษา พอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายเนี่ยให้สามเดือนนะครับจะหมดเขตโปรโมชั่นแถมสมาชิกที่ปรึกษาเนี่ยภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็โปรโมชั่นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้มีทางเลือกนะครับ ก็หวังว่านะครับในการนำเสนอนะครับหุ้นธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับว่าเออถ้าเราอะนะครับวิเคราะห์งบการเงินแล้วนะครับเราก็เออฟันธงไปเลยว่ามันควรจะอยู่ในลักษณะของ พอร์ตไหนนะครับอ่าพอร์ตไหน แล้วคราวนี้เราก็ต้องนะครับหาเหตุผลว่าเออเราจะซื้อขายอย่างไรให้มีกำไรนะครับอย่างนี้นะครับหรือเรานะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนในหุ้นทุกตัวนะครับอันนี้ก็ ฝากให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ